น่าอร่อยใช่ไหมล่ะ มา มากินข้าวกัน
โอ้โห น่ากินมากๆเลยครับ อาหารดีๆเต็มโต๊ะแบบนี้ มื้อนี้ต้องแพงมากๆแน่เลยครับ คุณแม่จ่ายไปทั้งหมดกี่บาทครับ
ศูนย์บาทจ้ะ
ฮะ ศูนย์บาท เป็นไปได้ยังไงครับ ของดีๆ น่ากินเต็มโต๊ะแบบนี้
เป็นไปได้สิ แล้วเดี๋ยวแม่จะพาไปดู
บรรยากาศครอบครัวดูมีความสุขแบบนี้ ได้กินอาหารดีๆ พร้อมหน้าพร้อมตากัน เป็นภาพที่เห็นแล้วก็มีความสุขมากๆเลยนะครับ ว่าแต่ว่าที่คุณแม่บอกว่ามื้อนี้จ่ายเงินไปศูนย์บาท มันเป็นไปได้ยังไงครับ ปันสุขสู่สายน้ำ อี พี นี้เราจะตามไปดูพร้อมๆกันครับ
นี่แหละกับข้าวฝีมือแม่ อร่อยที่สุดในโลกเลยนะ
ขนาดนั้นเลยเหรอครับ
จริงสิ ไม่เชื่อก็ลองมาชิมดูได้เลย
เชื่อแล้วล่ะครับ กับข้าวฝีมือแม่อร่อยที่สุดในโลกเลย ว่าแต่ว่าวันนี้เราจะมีเมนูอะไรบ้างครับ
ก็มีปลานิลทอดที่หามาเอง แล้วก็ผักต้มจิ้มน้ำพริกที่ในสวนของแม่ปลูกเองผักของเรานี่ไม่ต้องห่วงนะคะ ปลอดสารเคมีแน่นอน ถ้าไม่เชื่อ ก็ถ้ากินให้ดูได้เลย นี่ค่ะ ผักแม่ทำไมถึงปลอดภัย เพราะว่าแม่ได้มีตัวแต่เวียนได้ช่วยที่กินตัวด้วงตัวหนอนตัวนี้ช่วยได้มากเลย
โอ้โห มีทุกอย่างแบบนี้ก็เพราะว่าคุณแม่ปลูกผักเองทั้งหมดนะครับ นอกจากจะปลูกผักขายมาเป็นรายได้เลี้ยงครอบครัวแล้ว คุณแม่ยังมีผักสดๆปลอดสารพิษเอาไว้กินเองอีกด้วยครับ นอกจากปลูกผักแล้วที่นี่ยังเลี้ยงเป็ดเลี้ยงปลาไว้อีกด้วยครับ อีกหนึ่งของดีของบ้านนี้นั่นก็คือการแปรรูปปลาครับ
นี่เนาะปลาเนี่ยเนาะเราไม่ได้ซื้อนะ เราได้มาจากอ่าง
ไม่ว่าจะเป็นปลาส้มปลาแดดเดียวหรือปลาล้าเรียกได้ว่ายอดเยี่ยมจนกวาดรางวัลมาหลายเวทีแล้วครับ ว่าแต่คุณแม่มีเคล็ดลับอะไรพอจะบอกผมหน่อยได้ไหมครับ
อ๋อเคล็ดลับเราไม่ยากจ้ะก็คือปลาเราต้องสดสดจากอ่างเราต้องทำให้ปลาเราเนี่ยสดไว้ตลอดถ้าหากว่าปลาไม่สดนี่ มันทำแล้วยังไงมันรสชาติมันก็คือเคล็ดลับที่สุดก็คือปลาสดนั่นแหละ
ไม่น่าเชื่อเลยครับว่าทุกอย่างที่เรากินกันไปไม่เสียเงินสักบาทเดียวแล้วของดีๆแบบนี้มันมาจากไหนครับ
ครับก็มาจาก อ่างเก็บน้ำคลองหลวงรัชโลทรนี่นะครับ
อ้าวมาเจอผู้ดูแลที่นี่ทั้งทีก็ต้องรบกวนเล่าให้ฟังหน่อยแล้วล่ะครับว่าอ่างเก็บน้ำแห่งนี้มอบความสุขให้กับชาวบ้านได้ยังไงบ้าง
ก่อนหน้าที่จะมีเขื่อนเนี่ย จังหวัดชลบุรีโดยเฉพาะพื้นที่ อำเภอพนัสนิคมนะครับอำเภอเกาะจันทร์อำเภอพานทองเนี่ย ประสบปัญหา ตั้งแต่เรื่องอุทกภัยหรือภัยแล้งทำให้พื้นที่ตรงนั้นได้รับความเสียหายทางเศรษฐกิจนะครับชาวบ้านชาวบ้านเดือดร้อนเป็นจำนวนมาก
ก่อนที่จะมีอ่างเก็บน้ำคลองหลวงรัชโลทรก็เรียกได้ว่าที่นี่ประสบกับปัญหาหลายต่อหลายอย่างเลยทีเดียวใช่ไหมครับแล้วความคิดที่จะแก้ปัญหาที่นี่มีที่มายังไงครับ
ในหลวงรัชกาลที่เก้าของเรานะครับได้มีพระดำรินะครับ ให้กรมชลประทานนะครับพิจารณาก่อสร้างหรือหาแหล่งกักเก็บน้ำนะครับเพื่อชะลอน้ำไม่ให้กระทบกับพื้นที่ที่ผมได้กล่าวถึงก่อนหน้านี้นะครับ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งจะได้ช่วยเหลือในปีที่น้ำน้อยด้วยพูดง่ายๆตั้งแต่เขื่อนนี้สร้างมานะครับก็ไม่เคยเกิดอุทกภัยในพื้นที่โซนล่างหรือถ้าเกิดก็คือน้อยมากก็คือมีฝนตกด้านท้ายเขื่อนนะครับพอเราได้น้ำส่วนนี้ขึ้นมาเนี่ย มีปริมาณน้ำเพิ่มขึ้นชาวบ้านก็ สามารถทำการเกษตรเพิ่มพื้นที่การเกษตรได้มากขึ้น รวมไปถึงการ ด้านประมงนะครับปศุสัตว์ และก็นอกจากนี้ถ้ามีน้ำเหลือพอจะช่วยในด้านภาคอุตสาหกรรมเพิ่มขึ้นนะครับรองรับโครงการใหญ่ของรัฐบาลก็คือ อี อี ซี
พอพูดถึงเรื่องการสร้างอ่างเก็บน้ำหลายที่มักจะมีคนออกมาคัดค้านแต่ที่นี่นอกจากจะไม่มีใครคัดค้านแล้วยังมีคนเต็มใจยอมเสียสละที่ดินให้สร้างอ่างเก็บน้ำเป็นใครไปไม่ได้เลยครับนี่เลยลุงประจวบของเรานี่เอง
ที่ผมมาอยู่เนี่ย จากบ้านบ้านเกิดอำเภอพันทองตำบลมะโป่งจังหวัดชลบุรี มาสมัยนั้นเป็นอำเภอพนัส ที่มาอยู่เนี่ยพศสองพันห้าร้อยสิบ สมัยนั้นก็ที่ดินยังไม่เจริญ ยังเป็นป่าดงพงไพร แล้วก็มาระยะหนึ่ง ก็ทราบว่าทางการจะ มาเวนคืนที่ดินตรงนี้ทำชลประทานตอนสมัยนั้นไร่ละพันพันสองร้อยบาท ผมไม่มีการคัดค้านแล้วก็ไม่มีการที่จะไป หน่วงเหนี่ยวอะไรให้มันล่าช้า ก็เลยเห็นว่าเป็นประโยชน์ เป็นประโยชน์กับหมู่บ้านหนึ่ง แล้วก็เป็นประโยชน์ต่อ ทั่วๆไปในเขตอำเภอพนัส เราก็อยาก จะตอบแทนบุญคุณของแผ่นดิน
พอสร้างอ่างเก็บน้ำแล้วที่นี่มันดีขึ้นยังไงบ้างครับ
พื้นที่เจริญพอสมควร และ ทั้งวัดทั้งโรงเรียน อะไรเขาก็พัฒนา ทุกสิ่งทุกอย่างเช่นยกตัวอย่างว่าจากถนนรถลากไม้กลายเป็นถนนคอนกรีตกลายเป็นถนนลาดยาง แล้วความเป็นอยู่อะไรของเขาเนี่ยไปมาก็สะดวก ทีนี้บ้านเมืองเปลี่ยนไป เศรษฐกิจมันก็เริ่มดีนะตอนนั้นนะ อ้อยก็ราคาดีมันก็ราคาดี คนเขาเข้าใจทำเข้าใจนั่นเขาก็เริ่มซื้อรถเริ่มซื้อรถเครื่องเริ่มซื้อพาหนะ ส่งลูกเรียน มีความรู้ผมว่ามองดูสายตาของชาวบ้านเนี่ยเขาก็อยู่ดีกินดีกัน ในสายตาผมมองว่า ผมก็มีความสุข ชาวบ้านก็มีความสุข
นี่ก็เพราะว่าลุงประจวบเห็นถึงความสุขที่จะเกิดขึ้นจากการมีอ่างเก็บน้ำของหลวงรัชโลธรนั่นเองครับคำว่าในน้ำมีปลาในนามีข้าวมันเกิดขึ้นจริงๆที่นี่ครับ นอกจากปลาในเขื่อนจะเยอะแล้วที่นี่ก็มีปลาเยอะไม่แพ้กันครับ
นะครับทีนี้ป่าเยอะครับ
ใช่แล้วครับที่นี่คือบ่อตกปลาลุงบุญมี ว่าแต่ทำไมที่นี่ถึงมีปลาเยอะล่ะครับ
เพราะตอนนี้น้ำมันดีอะครับและน้ำจากเขื่อน
แม่ชักอยากจะรู้แล้วสิครับช่วยเล่ารายละเอียดให้ฟังได้ไหมครับ
ถามลุงดีกว่าลูกลูกลุงก็รู้เยอะ
ใช่แล้วมาเลยมาผมจะเล่าให้ฟังเลย
นี่คือพี่เสือทายาทของบ่อตกปลาแห่งนี้ครับ ช่วยเล่าให้ฟังหน่อยครับว่าแนวคิดที่จะสร้างบ่อตกปลาเนี่ยมันมาได้ยังไง
แรกๆเริ่มเลยเนี่ยมีบ่อเก่าอยู่แล้วนะครับก็เอาปลามาลงมาเลี้ยงพอครบปีนะครับก็ จ้างเขานะครับทั้งลงทุนทั้งค่าแรงต่างๆนะครับจ้างเขาขึ้นวิทน้ำแล้วก็ขึ้นปลานะครับไปส่งแพส่งแพปีนึงเนี่ยนะครับไปส่งแพได้ประมาณไม่ไม่กี่ตันนะเหลือตังกลับมาบ้านไม่กี่บาท นะครับก็เลยมาคิดว่าเอ๊ะ เราทำไมลำบากขนาดนี้แต่ก็ดีใจนะครับที่ได้ข่าวว่ามีมีโครงการหรือเขื่อนอะไรรัชโลธรเนี่ยที่มา survey แล้วก็มาเริ่มทำนะครับเราก็เริ่มวางแผนแล้วว่า ถ้าน้ำมาเส้นเนี้ย นะครับเราคิดว่า น้ำนะครับที่จะเป็นปัจจัยหลักในการทำเกษตรของเราเนี่ยมันน่าจะดีขึ้นพอเขื่อนเริ่มสร้างเสร็จ นะครับก็เลยนะครับบ่อนะครับบ่อครั้งแรกอะที่ทำนาหลังจากที่ที่เราคิดว่าทำนาได้แค่ปีละครั้ง นะครับก็เลยคิดว่าเอ๊ะเป็น เราลองขุดดูสักบ่อไหมที่ทำปีแรกยังยังไม่ได้มีแนวคิดที่ว่าจะทำบ่อฟิชชิ่งนะครับก็ขอบบ่อก็ปลูกกล้วยพวกเกษตรต่างๆ ทีนี้ก็มีแนวคิดว่าเอ๊ะ ถ้าเราจะเอาปลาขึ้นจากบ่อเหมือนเหมือนทุกปีที่ผ่านมานะเราต้องลงทุนค่าแรงค่าใช้จ่ายแล้วเราจะเหลืออะไรนะครับก็มีแนวคิดว่า ทำยังไงเราอยู่เฉยๆถึงจะมีคนเอาตังค์มาให้เรามีคนมาหาเรา นะครับเราถ้าถ้าเราไปหาลูกค้าเราไม่รู้หรอกว่าลูกค้าแบบไหนนะครับเราก็ต้องคิดว่าทำยังไงเขาถึงจะมาหาเราได้ นะครับ ก็ลองทำบ่อนะครับเปิดฟิชชิ่งหลังจากทำบ่อมาแล้วเนี่ยนะครับเราก็เริ่ม นะครับเริ่มรู้แล้วว่านะครับรายได้นะครับจากการมาตกปลาฟิชชิ่งเนี่ยนะครับขายนะครับก็ดีฝ่าดีดีฝ่าไปไปส่งแพ
พอมีอ่างเก็บน้ำแล้วชีวิตเปลี่ยนไปยังไงบ้างครับ
ก็บอกตรงๆก็คือว่าเปลี่ยนชีวิตผมเลยครับหลังจากที่มีเขื่อนตัวนี้นะครับเปลี่ยนชีวิตเปลี่ยนแนวคิดผมได้เลยว่า ก่อนที่มีเขื่อนชีวิตผมจะเป็นยังไงนะครับหลังจากที่มีเขื่อนมีน้ำมาให้เนี่ยนะครับผมรู้เลยว่าผมต้องบริหารจัดการยังไงเพื่อที่จะทำให้มันเกิดรายได้ครับทำให้มันเกิดประสิทธิผลมากที่สุดครับถามว่ามีความสุขไหมมีความสุขมากครับเนื่องจากว่าผมไม่ต้องรอรายได้หลักทางเดียวรายได้หลักทางเดียวก็คือพวกเงินเดือนนะครับแต่ผมรอผลลัพธ์รายได้จากผลลัพธ์รายได้จากผลลัพธ์ก็คือปลาในบ่อนะครับผักกล้วย นะครับที่เกิดทำให้ผมมีรายได้เสริมตรงนี้เข้ามานะครับอย่าลืมว่าถ้าเรามีรายได้หลักแค่ทางเดียวเราลำบากแน่นอน นะครับ
อ้าวแล้วนั่นคุณแม่กำลังทำอะไรอยู่ครับดูขยันขันแข็งเลยทีเดียว
แม่กำลังทำผักขยงจ้ะ
ผักขยงมันคืออะไรครับ
มันเกิดอยู่ตามท้องนาน่ะ แล้วตอนนี้อันนี้มันไม่ได้เกิดเองนะจ๊ะ แม่ปลูกไว้จ้ะ แม่เอามาปลูกไว้แบบว่าเราจะได้เก็บไปขาย
แล้วทำไมถึงมาปลูกผักขะแยงได้ล่ะครับ
ปลูกผักขะแยงมันก็ง่ายกว่าอย่างอื่นเนาะทำนามันจะได้ผลผลิตเยอะกว่าข้าวอีกนะเนี่ยหนูถ้าเราจะตั้งแต่ทำนาทำอะไรอย่างเดียวมันก็ไม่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 นั่นถ้าเราปลูกผักขะแยงด้วยเงี้ยมันก็จะเป็นรายได้เสริมของเราขึ้นมาอีก เป็นรายได้เสริมแล้วก็เป็นรายได้หลักเพราะว่าไม่ได้ไม่ได้เยอะแต่ว่าก็ได้นานหนู นี่ไงผักขะแยงของแม่ งามไหมคะ <laughs>
โอ้คุณแม่นอกจากผักขะแยงแล้วเนี่ยผมยังเห็นมีปลูกอย่างอื่นไว้เต็มไปหมดเลยครับ
ได้ปลูก มะเขือปลูกพริกปลูกอะไรอีกแล้วก็ปลูกกล้วยปลูกมะม่วงปลูกอะไรเยอะแยะไปหมด มีผลผลิตดีแบบว่า น้ำเรามีดีเนาะ แบบเขื่อนอ่ะเขาเขาปล่อยน้ำลงมาให้เยอะเราก็ เราเราก็กักเก็บไว้แล้วเราก็ ปลูกผักปลูกหญ้าได้
แล้วตั้งแต่มีอ่างเก็บน้ำคลองหลวงรัชโลทรชีวิตเราดีขึ้นยังไงบ้างครับ
ตั้งแต่ที่เขาทำอ่างมาเนี่ยหนูทำอ่างเก็บน้ำมาเนี่ย เมื่อแต่ก่อนเนี่ยถ้าเกิดว่าตอนยังไม่มีอ่างเก็บน้ำนะโอ้ลำบากหมดทุกอย่างนะหนู ลำบากทั้ง ไม่มีน้ำแล้วก็ เวลาน้ำมาก็เยอะเกินอะไรอย่างเงี้ย เวลาน้ำมา ก็ท่วมเกินไป เวลาเวลาไม่มีน้ำก็แล้งไม่มีน้ำทำอะไรเลี้ยงปลาก็ไม่ได้ แล้ว ตอนเนี้ย เลี้ยงปลาก็ได้ปลูกผักก็ได้ทำอะไรก็ได้หมดทุกอย่างดีที่สุดเลย แฮปปี้มากค่ะ
เชื่อแล้วแหละครับว่าทุกคนที่นี่มีความสุขกันจริงๆและความสุขที่เกิดขึ้นก็มาจากสายน้ำแห่งนี้นี่เองครับ และนี่ก็คือเส้นทางจากต้นน้ำสู่ปลายน้ำของอ่างเก็บน้ำคลองหลวงรัชโลทรที่ได้หล่อเลี้ยงชีวิตและแบ่งปันความสุขอย่างยั่งยืนให้กับวิถีของชุมชนเมื่อสายน้ำนี้ไหลไปถึงที่ไหนชีวิตที่แห้งแล้งก็จะพลิกฟื้นกลับมาอุดมสมบูรณ์อีกครั้ง ในตอนต่อไปเราจะพาคุณไปสัมผัสกับความสุขที่เกิดขึ้นระหว่างทางของสายน้ำอีกหนึ่งสายที่รับรองครับว่ามีแง่มุมที่น่าสนใจอย่างแน่นอนส่วนจะเป็นที่ไหนต้องคอยติดตามชมนะครับ
น้ำเปลี่ยนชีวิตสุดยอดครับ